โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะผมในเกมไหมครับ EP ที่เท่าไหร่นะ 18 หรือ 19 น่าจะประมาณ 19 มั้ง ก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปดู ตัวของเครื่องคัดห้องคัดแยกนะ ตอนนี้ผมก็ตกแต่งมาแล้วล่ะทำเป็นบ้านล้อมรอบไปเนาะ ก็ อาจจะดูแปลกๆหน่อยเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน ผมก็ดีไซน์ข้างในไปแล้วนะก็ ผมก็ปิดตัวข้างหลังวงจรเนาะ แล้วก็ทำให้ตรงนี้มันดูเหมือนแบบ เป็นเหมือน ชั้นหนังสือสวยสักที่หนึ่งนะครับ เป็นห้องแบบห้องหนังสือ แล้วข้างล่างก็ขายพวกของต่างๆนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคัดแยกเนาะ ก็จะมีพวกของทั่วไป แล้วก็ของจิปาถะนะครับ ก็พวกจิปาถะก็จะลงมาอยู่นี่นะ นี่ก็จะลงมาอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าผมทำตกแต่งไว้เฉยนะ ทำเป็นห้องข้างหลังไว้ เนาะ แล้วก็มีสร้างบ้านขึ้นมาหลังนึงนะครับ นี่บ้านหลังนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่ผมสร้างขึ้นมานะ ก็เป็นคลิปไปดูคลิปฝรั่งมาแล้วก็มาทำสร้างตามนะ เพราะว่า จริงๆตรงนี้ไม่ใช่บ้านผมหรอก มันเป็นบ้าน NPC ใช่ฮะ ฟังป่าไม่ผิดหรอกฮะ มันคือบ้าน NPC ใช่ ผมกำลังคิดธีมของหมู่บ้านอยู่นะ ก็ธีมก็น่าจะเป็นประมาณ หมู่บ้านประมาณแนวยุคแบบยุคเก่าเนาะ ยุคแบบเก่าๆหน่อย ตรงนี้ก็จะแบบทำเป็นร้านขายดอกไม้เนาะ ตรงนี้คือวางแปลนได้หมดแล้วนะครับ ก็มีกำแพงสูงไว้ เดี๋ยวจะสร้างบ้านตรงนี้หลังนึง นี่ ตรงนี้หลังนึงครับ ก็ พัฒนาไปเยอะแล้วแหละเนาะ แล้วก็ผมก็แยกของนะ แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปหาไบโอมใหม่กันนะครับผม ไม่ใช่ไบโอมดิ ต้องใช้คำว่าถ้ำ เราจะไปหาถ้ำใหม่กันนะ ผมก็เต็มหิน Nether มาแล้ว เดี๋ยวเราไปทาง Nether Link นะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมมากเนาะ ก็สร้างบ้านหนึ่งหลังกับ มันก็เยอะดีหว่า ก็เยอะแหละเนาะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปซ่อมของเนี่ย จะพังหมดแล้วเนี่ย แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยววันนี้เราต้องไปหาของกันนิดนึงนะครับ พอดีมีของที่ผมอยากได้อยู่ เมื่อกี้ผมเห็นอะไร อะไรยิงวะนะ อะไรตีวะนะ อะไรมึงอะ ไอ้นู่นด้วย แล้วก็ตอนนี้ผมก็ทำทาง Nether นะ เนื่องด้วยว่าถ้าไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวมีปัญหา ไม่เอา โอ้ยโอ้ย นี่ก็ทำทางให้มันบิดง่ายแล้วเนาะ เป็นทาง3บล็อกละ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  นั่นคือประตู Nether นะครับผมทำไว้แล้วก่อนอันนี้เนาะก็คือทำไว้นอกรอบ ก็นานแล้วล่ะตอนนั้นคือประตูไป โอมหิมะนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งห่างๆกันหน่อย อันนี้ผิดทาง ต้องไปทางนี้ นี่อันนี้ผมทำไว้แล้วล่ะ ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำประตูไว้ไหนดีนะก็เดี๋ยวขุดเลยไป เดี๋ยวเราขุดตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราขุดตรงนี้ไปนะ กล่องเก็บอะไรไว้ กล่องเปล่ามีปะเนี่ย ไม่มีด้วย เดี๋ยวเช็คก่อน เดี๋ยวเราเก็บใส่นี่ไว้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแยกอีกทีหนึ่ง ขวาน โอเค ก็ไม่ได้เตรียมอะไรเลยมานะก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเยอะเนาะ ขุดอีกสัก10-20 บล็อกอะไปไกลเลย ประมาณนี้ไหม ใจเย็นที ชิบหายแล้วผมไบโอมที่ไม่อยากปลูก เอาประมาณนี้เนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วทำทางมาเลยจะได้ดีๆ โอเค โอเค ตรงนี้เราก็จะจำไว้นะว่าเป็นไบโอมเห็ดแดงนะ เดี๋ยวเรามาวางประตู Nether เลย เอาไว้ตรงนี้เนาะ โอเค วางไว้ตรงนี้แหละครับผมเดี๋ยวเวลาเราจะหนีพวก Piglin หรือไอตัว Hoglin เนี่ยมันจะหนีได้ง่ายนะเพราะว่า Hoglin เนี่ยเขาจะกลัวประตู Nether ทุกคน นี่ ทำทางออกไปเลย เดี๋ยวไปดูซิเราจะเจออะไรนะก็อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับทุกคน อยากเจอไบโอมทรายแดงมากนะ โอ้ เฮ้ยโอ้โห เมื่อกี้มันมีเสียงใครระเบิดข้างหลัง ไม่มี นี่ระเบิดจริงด้วย รู้สึกไบโอมจะสุดแค่นี้ฮะ ไปไหนก็เจอแต่เหมืองเรา สุดแค่นี้อ่ะ โอเคงั้นไม่เป็นไร ชิบหายละ ปักท็อตก่อน เอาไงตรงนี้ดี ปักเลยปักเลยปักเลยปักให้ทั่ว ปักเลยปักเลย เกะกะ เกะกะ มึงด้วยไปไกลไปไกลไอ้นี่น่ารำคาญน่ารำคาญไอ้นี่ด้วย ตายไปซะ มีอันนึงเจออยู่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอกันนึงละ เกะกะเกะกะ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่กัน เจอวับมาเจออย่างนี้ก็สบายดีนอนเลยล่ะ ยังไม่ตายอ่ะ ยังไม่ตายยังไม่ตาย ทำไมไม่เก็บของ โอ้เจอเพชรเอ็มแท็กด้วย มึงเกิดได้ยังไงเนี่ย โอ้เจ็บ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  เกือบแตก เจออะ ต้องการดอกชมพูนี่เยอะมากเลย ไปก่อนอื่นปักท็อตกัน ต้องปักท็อตให้ทั่วนะตอนนี้ เดี๋ยวก็เคลียร์แมงมุมเวนตะไลกัน แล้วก็ไอ้นี่ด้วย พยายามปักท็อตก่อนนะตอนนี้ เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ก็เดี๋ยวเราจะขุดขึ้นข้างบนกันนะนน หมดแล้วเหรอไบโอมเนี่ย โอ้มีน้อยว่ะ ปักท็อตปักท็อตปักท็อต ปักท็อตให้ทั่วปักท็อตให้ทั่ว โอเค เจอสปอนแมงมุมเดี๋ยวเราทำฟาร์มแมงมุมได้นะ เอ้ยมึง อะไรอะไร ห่วยห่วย มึงก็จะมาฟาร์มของ หมดแล้วล่ะเนาะ เราก็จะปักเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ไม่กี่จุด อย่างลักษณะแล้วไบโอมันน่าจะขึ้นไปข้างบนได้อีกนะเดี๋ยวกด F3 ครับ เฮ้ยขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกได้ขึ้นมาอีกได้ แต่ก่อนอื่นต้องไปเก็บตรงนู้นอ่ะ ไม่ได้ scaffolding มาด้วยหรือเอามาวะ เดี๋ยว อาชีพหาแล้วไม่ได้เอามา เฮ้ย อีกอันนึงให้อยู่นู่น เก็บก่อนนะ มีไม่กี่อันเนาะ มีน้อยมากเลยอ่ะ ผมอยากให้เขาทำฟาร์มมันน่าจะทำฟาร์มนี้ได้เนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกแตก ฉันต้องใช้เยอะมากนะสำหรับการตกแต่งแต่ละ โอ้ชิบหายละ โอ้ ใครมันจะไปคิดว่าข้างบนแม่งเป็นในนั่นวะ อุ้ย เอามันไม่หล่นลงมา โอเค ตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่ละ เดี๋ยวเราปักท็อตข้างล่างด้วยเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวลงไปสำรวจด้วยว่าข้างล่างมีอะไร ไม่มีเชี่ยอะไรเลย ไม่มีเลยเลยอ่ะ ไม่เจออะไรที่เราต้องการเลยทุกคน โอ้ย เจอแค่เท่าไหร่เนี่ย3 อัน เวลาเดี๋ยวเราขุดขึ้นไปข้างบนด้วยเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปดูว่าด้านบนนู้นจะเป็นไบโอมอะไร โอเคปะ เราไม่ได้เอา soul sand มาด้วยนะ ถ้าเอา soul sand มาน่าจะขึ้นง่ายอยู่ ตรงนู้นมันยังมี Lost Cave อยู่เนาะ หมดแล้วล่ะดูสภาพ เดี๋ยวเราขุดขึ้นข้างบนกัน ไม่ขุดดิ่งขึ้นไปเลย โอ้เหมือนข้างบนจะมีถ้ำอีกนะ เนี่ยตอนนี้ไปมันมาบักกับไอ้นี่อ่ะ ทานหมดโอ้โห นี่ไงมีอีกอันนึง โอ้ชิตมันก็สั้นกว่าเดิมอีก เดี๋ยวขอหาท่ากัน นี่ไปผ่าละ ขุดถ่านได้เยอะเลย ทอดมาเยอะเลย ไม่มีแล้วเหรอ แปลกให้ไบโอมันสั้นอย่างนี้ ปกติมันน่าจะอยู่มันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะ น้ำเหรอ โอ้มีถ้ำ อ้าว ไบโอหมดแล้ว ดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็นไบโอมป่าสน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มันมีอันนี้อยู่อ่ะ เจอน้อนด้วยแต่ว่าน้อนไม่ต้องการ น้อนนะดิ อยู่บ้านนี่มี10 ตัวแล้วน้อนนะ ปล่อยน้องไว้นี่แหละ อาชิบหายแล้วมันไม่ได้เหรอ เดี๋ยว ผมมองไกลไว้ไหนเนี่ย เฮ้ย เอาไกลมา ถ้ามีตัวสีฟ้าเมื่อไหร่ค่อยมาเอากันเนาะ มันไบโอมเล็กมากเลยอ่ะที่เราเจอ เซ็งวะ แบบเซ็งนิดๆนะเนี่ย ลงไปก่อน เราขึ้นมาจากตรงไหนวะ แป๊บนี่ไง ไม่ใช่ บล็อกสีแดงๆบล็อกสีแดงๆไม่ใช่ตรงนี้ไม่มี แต่น้ำมันก็มีแค่นี้ปะวะ ขึ้นมาจากไหนวะเนี่ย อ๋อเจอละ ไม่ใช่แล้ว วัดขึ้นมาจากไหน ฮัลโหลอ๋อนี่ไง เจอละ แม่งก็ไม่ได้มีหาอะไรเหมือนเดิม อ๋อ เซ็งๆอะไรไบโอมมาละ ข้างบนก็ไม่ใช่ไบโอมที่ผมอยากได้ด้วยนะประเด็นน่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป แค่นี้แหละเนาะไม่เป็นไรหรอกไม่เจอไม่เป็นไร เดี๋ยว หมดละ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยเนาะ ถ้าคลิปนี้ไม่มีก็แสดงว่าคลิปนี้วินไปแล้วทุกคน โอเค สรุปหลังจากที่เราผจญภัยมา ได้กลับมาแค่ กับอีก3อันโอ้กระจอกสัตว์เลย เมื่อไหร่เรากลับบ้านไปตกแต่งก็ได้ หินเนเธอร์หมดแล้วด้วย เซ็งๆนิดนึง ตัวขัดขวาง ขัดขวาง มาทำงาน ตรงนี้ห้ามบินเด็ดขาดทุกคนถ้าบินนี่เจ็บจัด ผมฝืนบินเมื่อกี้นี่ผมฝืนบินมากเลย แวว ถึงละ แล้วเดี๋ยวเราบินไป Nether เลยไป โลก Ender เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวไปซ่อมของเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปขุดประตูหิน Nether หิน โลก Ender แล้ว ไม่ยังไม่เคยกลับมานี่หว่าประตูจะพังไหมเนี่ย โอ้ไม่พัง โอเคโอเค ว้าว แบบไม่โหลด อย่าบินเร็วอย่าบินเร็ว โอเค นี่ไง shulker box ก็หาไปเถอะ shulker box เก็บไปไหน หาไปเถอะ shulker box หายไปไหนหนึ่ง ถูกไหม เดี๋ยวซ่อมของก่อน ฉกชิงไม่ใช้ เอาแค่นี้พอ เราจะซ่อมของกันนู่น เดี๋ยวผมต้องไปเอา enchant ซ่อมแซมใส่ขวานแล้วมั้ง เนี่ย ขวานจะพังแล้ว ขวานจะพังแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องเอาเซนฟ้าซ่อมแซมใส่ละ ที่ผมใส่ไปแล้ววะแล้วผมทำขวานหาย จำไม่ได้แล้วด้วยสิ ยังไม่พอเลยเนี่ย โอเค เรียบร้อย โอเคมา ก่อนไปเดี๋ยวแอบฟาร์มหินประตูนรกไปด้วย ตามเป็นอันนี้ไปด้วย 45 5เดี๋ยวอันนี้เป็น45 4 5อยู่นี่ เอาแค่10 อันนะเนาะน่าจะพอละ เพราะเดี๋ยวผมพยายามตามหาไบโอเมซานะเพราะว่า อยากได้ดินเผามาเลย จะมาใช้ในการสร้างบ้านเนาะ จริงๆเราใช้คอนกรีตก็ได้แหละแต่ว่าขี้เกียจขุดทรายอ่ะ4เอาอีกสักนิดนึงให้ได้สัก2ประตู โอ้ตอนแรกแบบไปสร้างประตูฟุกเสือกได้นั่นเฉยเลยไปอมนี่อยากได้พอดีเลย อย่างดวงดี อีกอันนึง จริงๆเราควรไปหาวิเทอร์มาฆ่าเล่นได้แล้วมาฆ่าได้แล้วนะ แต่ว่าดาบผมมัน ดูดิ มันไม่มีความคมอ่ะ เป็นเรื่องที่แย่มากเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีอันนี้ไว้ฆ่าแบบแมงมุมอ่ะเนาะ ดาบฆ่าแมงมุม แล้วก็เดี๋ยว นะ ไม่ใช่ ต้องการอะไรวะลืมละ ซ่อมแซม เอ็มมาลองหมดบ้านแล้วนี่หว่า ไม่นะเอ็มมาลองหมดบ้านแล้วโอ้ไม่ อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวเราบินดูแถวนี้บินชมข้างบนดีกว่า ก็เดี๋ยวเราจะบินชนก่อนจบคลิปนะทุกคน แง่วเนี่ยแมปมันโหลดช้านู่น ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะ หรือเพราะว่าเครื่องผมยังไม่แรงพออาจจะเป็นไปได้ เนาะ แง่ว พอมองไปมองมาตรงเนี้ยผมอยากทำให้มันเป็นคฤหาสน์พ่อมดว่ะ มันดูเหมือนคฤหาสน์มากเลยอะ เนี่ยมองมุมเนี้ยมันเหมือนคฤหาสน์มากเลยนะ พอเดินเข้าไปแม่งคลังเก็บของ ส่วนบ้านตรงนี้ผมเอามาใส่ว่ามันดูสวยดีเฉย จริงๆแล้วมันต้องเป็นบ้านแนวยุคกลางนะแต่แบบมันสวยก็เลยเอามาใส่แล้ว ไหนๆตรงนี้มันก็แบบว่างๆแล้วก็แบบทำเป็นบ้าน NPC ด้วยเลย เป็นบ้าน NPC ที่หรูมากนะจริงๆอันนี้คือสร้างบ้านแบบ NPC ล้วนๆเลยเนี่ย NPC แต่มีตกแต่งนะไม่ใช่ว่าไม่ตกแต่งนะไม่ตกแต่งก็ไม่สวย เดี๋ยวเราจะเคลียร์บ้านแถวๆนี้ออกเนาะแล้วก็เดี๋ยวสร้างเป็นแบบนี้นะ ใช่ก็จะมีแบบทางตรงทางเดินมาแก้อะไรนี้ ด้านบนอ่ะมีแน่ๆหนึ่งหลัง ตรงนี้มีแน่ๆหนึ่งหลังทุกคน จะพยายามทำให้แถวนี้มันเป็นแบบว่าแนวหมู่บ้านให้ได้มากที่สุดอะ แต่พอมองไปมองมามองไปแล้วแบบ ไอ้เชี่ยมันรกจังวะ คือพื้นที่มันมีแล้วพื้นที่น้อยแล้วผมเป็นระยะแบบแค่ 2-3 บล็อกอะ มันดูไม่สวยอะจริงๆแล้วมันต้องเว้นเยอะๆหน่อย เนาะ บินมองจากหลังคาเห็นเลยนะว่ามันไม่สวย เดี๋ยวเราจะทำต้นไม้เพิ่มเนาะ ใช่เรามีแปลนทำต้นไม้เพิ่มด้วย มีประมาณ3ที่ ก็คือตรงนี้1ที่ แล้วก็ตรงนี้1ที่ แล้วก็ตรงข้างๆตรง นี่ตรงนี้1ที่ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปเก็บผลผลิตกัน แอบ ก็ ฟาร์มผมไม่ได้ใช้แล้วนี่หว่า ลืมเลย ฟาร์มผมลืมแล้ว ไม่ได้นี่นาย ต้องพยายามฟาร์มเหล็กเก็บไปแล้วนะ มันก็ผมย้ายคอกสัตว์มาแล้วนะเดี๋ยวเราจะทำสะพานเนี่ยด้วย ก็น่าจะนอกรอบแหละเนาะเพราะว่า เดี๋ยว ก่อนไป ผมไม่แต่ เก็บไหนวะ ไม่ใช่ อันนี้ ของหา Netherite อันนี้นี่ มันไม่พอนี่หว่าชิบหายแล้ว มันต้องใช้4อัน ดูแล้วขาดอย่างนี้โอ้ ขี้เกียจบินหา biome อ่ะ มันทำฟาร์มได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะ เราไว้ไหนดี หาจุดดีๆกัน เหมาะเหมาะเอาไปตรงนี้แล้วกัน นี่ก็จะมีเหมือนแบบละอองเนาะ ก็สวยนะพอมองเงี้ย มันดูเป็นต้นไม้ที่สวยใช้ได้อะ ผมเดินเข้ามาแบบรู้สึกแบบมีใบไม้ร่วงอะไรเงี้ย <laughs> ต้นนี้แม่งน่าอนาถชิบหาย เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวเราได้ใช้แน่นอน ตรงนี้เป็นต้นไม้ของผึ้งโดยแท้จริงเลยนะ นี่ตรงนี้เดี๋ยวเราทำเป็นสะพานข้ามนะ เนาะก็ เดี๋ยว เอาไว้ part หน้าเนี่ยเราจะไป ตามหา biome ใหม่ๆกันเนาะเพราะว่าผมคิดว่าเราจำเป็นต้องตามหาละเพราะว่า รู้สึกมันตันๆแล้วอะฟาร์มมันยังไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเนาะก็น่าจะมีเป็นฟาร์มแบบ sugar cane ฟาร์ม ดินปืนผมทำแล้วเนาะดินปืนก็เป็นฟาร์มแม่มดแล้วก็ น่าจะทำเป็นพวกแบบฟาร์มต่างๆนะเพิ่มเติมเนาะทีหลังแต่ว่า ตอนนี้ก็น่าจะเป็นแบบการไปสำรวจก่อนเนาะเพราะว่าผมอยากสำรวจมากเลยอยู่หมกมุ่นอยู่แต่บ้านเนี่ย ตอนเนี้ยหมกมุ่นอยู่แต่ในหมู่บ้านเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย มีตี raid มีตีอะไรอยู่แต่ว่า หมกมุ่นมากไปนะ โอเคก็ โอเคครับก็เดี๋ยว part นี้เนี่ยก็จบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะบ๊ายบาย